ไง
อะไรแอบอยู่คะ
นี่จะที่ไหน
ว้าย ตอนเจอลานอนลาลาก็ทำไงลาลาเห็นเหรอ
ตอนตอนที่ฉันนอนฉันก็เห็นเหมือนกัน
โอ้ย
นี่ไง
โอ้โอ้คุณเห็นเลยเหรอ
ฉันเห็นเบื้องหน้าแดง
โอ้ แล้วคุณแล้วคุณเห็นชักกี้อะไรมันกระดุกกระดิก
ก็ไปดูก็ไปดูเสื้อผ้ากันกูกินะ
แล้วคุณไปบอกใคร
ฉันไม่บอกนะกินออกไปบอกนะกินแล้วประตูไม่รอฉันก็ไปออกไปไม่ได้
คุณออกมาไม่ได้เลยเหรอคะ
ประตูมันเยอะ
ประตูมันล็อกเหรอโอ้โห
ไม่กินกดประตูไปแล้วแล้วยังไง ประตูล็อก
ออกไม่ได้เลย ชักกี้ก็เลย ทำอะไร
เสร็จแล้วยายนอนตื่นมาแบบลงประตูประตูแล้วเปิดไปก็มียาออกไปอาบไม่กินได้แล้วยายก็บอกว่าไม่กินประตูยืด
อ่า อ้อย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 โอ้ยแล้วใครมาช่วยคุณ
บบี้ยังก็ไม่กินแล้วก็ไปออกเอ๊ะไม่ไม่ไม่กินแล้วก็เลยยาก็เอาไฟสายมาไอ้ยาส่องดู
โอ้ย แล้วใครไปช่วยอีก
แล้วพี่ออยได้เอาไฟฉายมาไอ้ไม่ค่ะส่องดูแล้วก็เอาไฟฉายมาไอ้แล้วก็เอาไฟฉายอันเย็นๆมาไอ้ยาส่องดูว่ามีสักที่ไหน
แล้วแม่ตาลบอกว่าอะไร
แม่จานด้วยไฟเข้าออกขาเลยลา
ว้ายแล้วหมีทำไง
แล้วมีก็เอาไฟฉายส่องดูว่ามันมีเราก็เอากล้องไปส่องดูที่ต้นไม้ข้างนอกแล้วมีก็แล้วมีก็เห็นต้นไม้ฝักบัว
เฮ้ย เฮ้ย ฉันกลัวจังเลย
แล้วมีก็แอบตรงนี้